Gregory Katmai กับ Osprey Atmos สองรุ่นที่เป็นหลังตะข่าย เหมือนหรือต่างกันอย่างไร วันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมกิตจากร้าน The Puffin House นะครับ คนดูสวัสดีผมหรือยังครับ หลายปีแล้วเรารู้จักกันมาก็บางครั้งก็ให้เขาสวัสดีเราก่อนบ้าง วันนี้จะมาให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับทั้งสองรุ่น ซึ่งเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Osprey Atmos ตัวนี้ก็คือ Gregory Katmai นะครับ เอาตัว หกสิบห้า ลิตรทั้งคู่ หลัง เอส เอ็ม เอ็ม ดี ทั้งคู่นะครับ ให้ดูว่าทั้งสองตัวที่เป็นรุ่นที่เป็นหลังตะข่ายเหมือนกันเนี่ย อยากจะให้ดูแบบชัดๆด้วยตาของทั้งผมเองแล้วก็เพื่อนๆก็ดูไปพร้อมๆกันว่าจุดเหมือนหรือว่าจุดต่างเนี่ยของทั้งสองรุ่นนี้มันเป็นยังไง ทั้งๆย้ำนะ ทั้งๆที่มันเป็นหลังตะข่ายทั้งคู่ แต่ว่ามันมีทั้งความเหมือนและก็ความต่าง จะได้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ส่วนใหญ่ก็จะอธิบายพร้อมๆกัน หรือว่ามีกลุ่มลูกค้าเนี่ยถามมาทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าการรีวิวของเราหรือว่าการที่เราดูไปด้วยกันวันนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างนะครับ ย้ำอีกทีนะ Osprey Atmos หกสิบห้า ลิตร หลัง เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็ Gregory Katmai หกสิบห้า หลัง เอส เอ็ม เอ็ม ดี ทั้งคู่เหมือนหรือต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เริ่มมาที่ตัวแรกก่อนนะครับ หลังตะข่ายตัวนี้มาจากค่าย Osprey นะครับ มีชื่อรุ่นที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนะก็คือ Atmos นะครับ เอ จี นะครับ Atmos มันจะแตกเป็นอีกสองตัว โทษทีครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือ Atmos เอ จี แอล ที เป็นรุ่นไลท์แต่เราจะไม่พูดถึงมัน เพราะวันนี้เราอยู่กับ Atmos เอ จี นะครับ เอ จี ก็คือ Anti Gravity นะครับ เป็นระบบหลังของเขานะครับ อยู่แบบนี้ หลังเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ คิดว่าทุกคนคงคุ้นหน้ากันดี มันมีทั้ง ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบห้า Atmos นี่คือของผู้ชาย Aura คือของผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิงเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฟังไปได้นะครับ เพราะมันจะต่างกันอย่างที่เราเคยบอกแล้ว ต่างแค่ตรงนี้กับตรงเอว แต่วันนี้เราจะมาดูฟังก์ชันของมันให้ชัดๆอีกที แล้วเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับ Gregory Katmai นะ แต่ตอนนี้เราอยู่กับ Osprey Atmos ก่อน ตัวนี้ หกสิบห้า ลิตร หลัง เอส เอ็ม เอ็ม ดี นะครับ ใครซื้อไปจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีขนาดของเป้ ขนาดความยาวหลัง ตัวนี้นะครับเราเลือก เอส เอ็ม เอ็ม ดี มานะครับ จะเหมาะกับหลังตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะครับ นิ้ว ซึ่งใครไม่รู้ไซส์หลังตัวเอง เราจะมีคลิปของเราสอนวัดหลังอยู่แล้ว คราวนี้เราข้ามไปก่อน เรามาดูด้านหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะบอกอยู่ตลอดนะครับของ Osprey เนี่ยทรงของเขาเวลายัดของเต็มแล้วเนี่ยมันจะสูงขึ้นด้านบนจะเป็นเรียวยาว อันนี้มันไม่มีผลต่อการใช้งานเท่าไหร่สำหรับบางคนแล้วแต่รสนิยมแล้วกันว่าใครชอบแบบไหนอะไรแบบนี้อย่างตัวผมก็จะพูดตรงๆว่าแบบอย่างเราอ้วนเป็นคนหลังใหญ่หลังหนาพอเราใส่แบบเรียวก็จะดูแบบไม่ได้เพิ่มขนาดของหลังที่เราให้มันบวมไปอีกอะไรแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่เห็นนะครับด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นผ้ายืดๆตอนนี้ก็เอาไว้ใส่ของได้และอย่างหนึ่งพูดถึงระบบการเปิดเลยดีกว่าเปิดด้านล่างนะครับ ด้านล่างแบบนี้ตรงนี้นะครับเปิดด้านล่างได้แล้วก็ เปิดด้านข้างนะครับจะเข้าถึงสัมภาระได้จากด้านข้างด้วยนะครับ แบบนี้ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ เปิดล่างเปิดข้างแล้วก็เปิดด้านบนเหมือน backpack ปกติเลยนะครับขออนุญาตนะอาจจะแบบ ช้านิดนึง อ่ะ เปิดด้านบนได้แบบนี้นะครับรองรับถุงน้ำได้นะครับผมสามลิตรนะครับก็เหมือนทั่วไปรูน้ำก็จะมาออก ด้านนี้แล้วเราก็ไปเชื่อมกับตรง นี้ของเราอยู่บริเวณปากนะครับ ช่องตรงหมวกกระเป๋าด้านบนเนี่ยก็จะให้มาสองช่องนะครับหนึ่งและก็สองตรงนี้ rain cover มีมาให้แล้วในตัวนะครับ rain cover จะอยู่ด้านล่างเป็นรูปหยดน้ำตรงนี้โชว์สีก่อนนะครับ เป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้แล้วโลโก้มันก็จะติด reflect หน่อยตอนกลางคืนเป็นสีเงินๆนะครับจะบอกว่าทุกรุ่นทั้งแบรนด์ของ Osprey เนี่ยมันจะเป็นสีนี้หมดก็จะไม่เหมือนกับเจ้า Gregory ที่เขาแบบว่าเออมีหลายสีสันเยอะนะครับถ้าใครไปเห็นของ Osprey ที่เป็น rain cover สีอื่นก็คือจำไว้ว่าเขาอาจจะซื้อแยกมาก็ราคาประมาณเกือบ สองพัน นะนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ หรือว่าบางคนก็อาจจะชอบเหมือนกันก็คือที่ใส่ขวดน้ำเขาจะใส่ทั้งแนวตรงก็ได้หรือใส่แนวทะแยงก็ได้นะครับนี่ แนวทะแยง เหมือนกันและทำทั้งสองข้างด้วย แนวตรงก็มีแนวทะแยงก็มีทั้งสองข้างตรงนี้นะครับมี bucket ตรงนี้เพื่อปรับความ จะปรับอย่างนี้เลยก็ได้ให้มันหลวมให้มันอะไรหรือจะถอดออกก็ได้ในกรณีถ้าจะเอาก็ได้เหมือนกันหมดนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีกระเป๋าอีกสองช่องใหญ่ๆอยู่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งนะครับ มีที่ล็อกเต็นท์สายแดงๆด้านบนไม่ต้องล็อกเต็นท์ก็ได้ล็อกอะไรก็ที่เป็นวัตถุตรงนี้ตรงยาวหรือว่าจะวางแบบขวางแล้วใช้ตรงนี้ล็อกเอาก็ได้ตรงนี้มีซิปที่ไม่มีหัวนะครับเป็นคำถามยอดฮิตเลยซิปไม่มีหัวตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับมันไม่มีหัวทุกรุ่นแทบจะทุกแบรนด์ด้วยซ้ำเพราะว่าส่วนใหญ่คือเปิดเข้าไปมันจะเจอโครงของกระเป๋าเราไม่ต้องไปยุ่งมันครับ ครับด้านในเคลือบกันน้ำมาเหมือนปกตินะครับทุกคน เปิดด้านล่างแล้วเป็นยังไงบ้าง เปิดด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ทะลุถึงกันนะครับจะมีผ้ากั้นอยู่แต่ก็สามารถปลดผ้าออกได้ เอ่อเรามาถึงด้านหลังแล้วกัน เพราะวันนี้เราพูดถึงหลังที่เป็นตาข่ายนะครับ ตาข่ายเขาจะเป็นแบบนี้ ดีดดีดเด้งเด้งนะครับ ไม่สามารถเอามือสอดเข้าไปได้นะ เหมือนพวกแบบซูลูสมัยก่อนที่เราจะเอามือสอดเข้าไปทะลุหลังไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ สอดเข้าไปไม่ได้นะครับ หลังก็มีความเด้งแล้วก็จะค่อนข้างถี่ด้วยนะครับ จุดเด่นที่เป็นจุดขายของเขาเนี่ย มันจะอยู่ที่ไอ้เจ้านี่นะครับ ผมจะปล่อยนะ มันจะมีความดีดเด้งตรงนี้ แล้วก็มีแถบที่ให้ดูว่ากึ่งกลางมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ ผมไม่รู้ว่ากระเป๋ามันสื่อแบบนี้ไหม แต่ว่าผมจะสื่อแบบนี้ให้ลูกค้าเสมอนะครับ คือกระดูกสะโพกเราจะต้องอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาก็ทำแถบแบ่งมาให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราชอบก็คือตรงเนี้ยมันเป็นตีตุ๊กแกคุณจะได้ยินเสียง อ่ะ เอาใหม่ แบบนี้ ตรงนี้สามารถดึงเข้าดึงออกได้สำหรับที่คนเอวเล็ก หรือบางคนมีเนื้อที่พุงเยอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สามารถยืดออกมาให้ได้ ถ้าใครรำคาญเป็นคนเอวเล็ก ก็ดันมันเข้าไปก็ยัดเก็บเข้าไปได้ สายตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถดันเข้าดึงออกได้ตามความต้องการของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับที่จะเป็นจุดรับน้ำหนักตรงบ่าของเราเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำอยู่ด้านใน ผมชอบที่ว่ามันนุ่มแล้วก็มีความเด้งๆครับ ไม่ได้แข็งกระด้างขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้สายรัดอกก็เหมือนเดิม มีนกหวีดมาให้นะครับ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อาจจะหนืดนิดหน่อยนะครับ ก็ดีแล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดง่ายนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาหรือว่าแทบจะทุกรุ่นของ Osprey ก็คือไอ้เจ้าสายใสๆที่เหมือนสายยางตรงเนี้ยนะครับ เขาจะมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น trekking pole มันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมาก มันแปลว่าเราสามารถที่จะเก็บ trekking pole อยู่ตรงนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของเราตอนเราสะพาย แปลว่าถ้าเราไปคนเดียวเราไม่ต้องพึ่งใครที่จะมาหยิบอ่ะนี้ก่อนบางรุ่น หรือแทบจะทุกรุ่นจะอยู่ตรงนี้เนาะด้านหลัง อันนี้เขาก็ให้มานะครับเนี่ยที่เอาไว้ล็อกไม้เทคต่างๆ สามารถซ่อนได้ในรูตรงนี้นะครับ จะไว้ด้านหลังก็ได้ หรือขาตั้งกล้องก็จะไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าไอเนี่ยเขามีมาให้อยู่ตรงนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมาเอ้ยแกแกดึงให้เราหน่อยนู่นนี่นั่น คิดสภาพถ้ามันอยู่ตรงนี้บางทีเราใส่ rain cover ต้องดึง rain cover ออกก่อน แล้วเราค่อยมาหยิบตรงนี้หรือให้เพื่อนทำให้ก่อน แต่ว่าเนี้ยเราอยู่ตรงนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ คิดสภาพบางทริปที่เดี๋ยวเราใส่ถุงมือเพื่อจับก้อนหินปีนป่ายจับเชือก แล้วเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเป็นไม้เทคอีกแล้ว ตรงนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ช่วยเราได้มากนะครับ ดูตาข่ายกันอีกทีนะครับ ตรงนี้เป็นตาข่ายแบบนี้ซี่มันจะเล็กๆ แล้วตรงนี้เขาจะเหมือนเป็นเคลือบซิลิโคนไว้ให้มันเหนียวๆนะ มันจะเกาะกับกระดูกกระดูกสลักเพชรตรงนี้ดีมาก แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเวลาเดินบางคนแบบไม่เอาเสื้อใส่ในกางเกงเงี้ย ปล่อยชายเสื้อลงมาใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะทำให้เสื้อมันไม่เลิกขึ้นมาด้านหลังด้วย อันนี้ก็ส่วนตัวก็ชอบมาก แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านหลังหมวกตรงนี้มันจะถอดไม่ได้นะ คือผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นแบบพวกเอเธอร์หรือว่าพวกรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะถอดหมวกออกมาได้ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะคือถอดได้เหมือนกันแต่ถอดออกมาก็ทำอะไรไม่ได้นะ มันมีเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผ่อนผ่อนหนักผ่อนเบาได้ปกติคือผ่อนให้มันแบบหลวมลงมาข้างล่างได้นะครับ ปกติเลย อันนี้ก็คือหลักๆของเขาทวนอีกทีเปิดล่างเปิดข้างเปิดบนนะครับ น้ำหนักของเป้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แบกได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด โลถึง ยี่สิบเจ็ด นี่คือตามสเปคของกระเป๋านะครับ ก็ลองประเมินดูแล้วกันว่าคุณแบกถึงไหมนะครับ เรียกว่าอย่าไม่อยากเรียกว่าข้อเสียแต่ว่าสิ่งที่คนคอมเมนต์บ่อยๆคือกระเป๋ามันทรงสูง ผู้หญิงบางคนเนี่ยเวลาเงยไปแล้วเนี่ยมันจะติดด้านหลัง อันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับผมเนี่ยผมปกตินะแต่ว่าสำหรับสุภาพสตรีบางท่านเราก็ไม่ชอบหรือว่าผู้ชายเนี่ยบางคนก็อย่างเงี้ยไม่ชอบเพราะอยากจะมองฟ้าอยากจะอะไรนะครับ ก็เป็นปัจเจกบุคคลแล้วแต่ทุกคนนะครับ นี่ก็คือ Osprey Atmos หกสิบห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าใบต่อไปที่เราจะรีวิวก็คือ Gregory KATMAI มาดูกันว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวเราไปใบต่อไปกันเลยครับ มาถึงนี่แล้วครับผมพระเอกอีกคนหนึ่งนะก็คือ Gregory KATMai บอกก่อนว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะครับแต่ก็คือประมาณสัก สองปีแล้วมั้งประมาณนี้ที่เราได้ได้รับมาเนาะครับมันเป็นการรวมกันระหว่างซูลูกับบาโตโลซูลูก็คือเป็นตะข่ายรุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรุ่นเรือธงของเขานะเพราะว่าใครเริ่มต้นใหม่อยากได้เป้เบาเป้ตะข่ายก็จะเป็นซูลูใช่ไหมแต่ปัจจุบันก็เป็นซูลูเวอร์ชันสองพันยี่สิบสามนะครับซูลูผสมกับรุ่นท็อปนั่นก็คือบาโตโลนะครับบาโตโลเนี่ยมันจะเป็นหลังฟองน้ำที่หลังมันจะโค้งเข้ากับโครงกระดูกสันหลังส่วนซูลูเนี่ยเป็นตะข่ายแล้วมันจะเอามือทะลุเข้าไปได้เลยจุดขายเมื่อก่อนนะผมชอบขายแบบว่าเอามือทะลุเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งของหลังลูกค้าแล้วบอกว่ามันโปร่งมันสบายตัวเนี้ยมันจับมารวมกันครับคือคุณจะได้ทั้ง ระบายอากาศแล้วก็การ support ของรุ่นท็อปก็คือบาโตโลด้วยนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงเอามาดูด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะครับ ก็มีสายรัด ด้านล่างบางคนก็คือเอาไปรัดเต็นท์แต่ว่าสำหรับผมอะผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เอาของหนักไว้ตรงนี้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมันถ่วงเราอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่คนจับนะครับตามสบาย เปิดล่างนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยรวมบอโตโลกับซูลูใช่ไหมครับซูลูเอ่อบอโตโลจุดเด่นคือเวลามันเปิดหน้ามันเปิดกว้างซึ่งตัวนี้ทำได้แบบนั้นเดี๋ยวเรามาให้ดู นี่นะแบบว่าเขาให้แบบ buckle เอ่อตัว buckle กับสายมาค่อนข้างเยอะมากเรามาดูก่อน ครับ เปิดหน้าแบบนี้ครับเปิดแบบกว้างเลย เปิดหน้าอย่างนี้ก่อนนะครับ เขาให้เปิดหน้าตรงนี้มา อ่ะ โอเค เปิดหน้าเลยนะครับ แต่มันมีแต่ครับ บาโตโร่เนี่ยคือเปิดหน้าและจะถึงช่องสัมภาระเลย แต่ว่าตัวเนี้ย เปิดหน้าและจะยังไม่ถึงช่องสัมภาระนะครับ เปิดหน้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีช่องตาข่ายอีกอันนึง คือก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่คิดว่าก็เหมือนได้ช่องเก็บของเพิ่มมาอีกช่องแล้วกัน หยิบง่ายก็สบายกว่าเดิม แต่ว่ามันแค่ไปไม่ถึงช่องสัมภาระนี่ก็อยู่ที่ว่าตอนคุณเดินคุณใช้ไหม หรือว่ามันเหมาะกับคุณไหมอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะ พอปิดการเปิดหน้าก็จะมีช่องตาข่ายตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าปลดเนี่ยก็จะมีช่องใส่ของด้านหน้า อ่ะ ก็ใครของเยอะๆชอบแบบจัดของนู่นนี่นั่นก็ลองดูแล้วกันว่าฟังก์ชันนี้มันตอบโจทย์ไหมนะครับ อ่ะ เปิดด้านบนก็เหมือนกัน มีสายรัดเต็นท์เหมือนกันด้านบน หรือว่าสายรัดอื่นๆที่เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็รัดได้เหมือนกันนะครับ เปิดด้านบนมาก็จะเป็นช่องใส่ของยาวไปข้างในเลย เดี๋ยวผมขอลองจับก่อนนะว่ามันทะลุไปถึงช่องข้างล่างไหม ก็เอาจริงๆแล้วก็มีผ้ากั้นนะครับ ผ้ากั้นเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ชอบผ้ากั้นตรงนี้ก็ เอ่อมันมีที่ปลดออกก็ง่าย ถามว่าง่ายกว่า Atmos ไหมใช่ครับ ง่ายกว่า เพราะ Atmos มันจะเป็น buckle ให้เราสอดเชือก แต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นเหมือนตะขอเกี่ยวกับเชือกไว้ เกี่ยวกับห่วงไว้ คุณก็ปลดออกได้ง่ายๆ จะบอกว่าพอมัน อันนี้มันเอาไว้เหมือนเอาไว้แบ่งโซนนะครับ เผื่อแบบอะไรที่คุณจะรู้ว่า เฮ้ย ฉันเก็บหมอนไว้ด้านล่าง คุณก็เปิดซิปล่าง เฮ้ย ฉันเก็บเสื้อดาวไว้ตรงกลาง คุณก็เปิดจากด้านบนเอาตรงกลางนะครับ รองรับถุงน้ำ สามลิตร เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นการผสมระหว่างซูลูกับบาโตโร่ บาโตโร่เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะแถมกระเป๋า Sidekick แต่ว่าตัวเนี้ยมันเอาไปใส่กับนาโนเขาไม่ให้แล้วอะเอาง่ายๆนะเขาไม่ให้เพราะอะไรก็ผมไม่รู้นะ คุณไปถามเขาเอง คืออย่างไอ้เจ้าเนี่ยก็ไปซื้อนาโนสิบสี่นะครับ ซื้อแยกนะ ซื้อเองนะ นาโนสิบสี่เนี่ย มันก็จะมีห่วงมาเข้ากับไอ้นี่ คุณก็ไปใส่เองได้ บางคนก็เอานาโนสิบสี่มาใส่ถุงน้ำแล้วก็มาคล้องนี่แทน คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอานาโนใส่ถุงน้ำหรือว่าคุณจะใส่ตรงนี้นะครับ เลือกเอาเอง นาโนก็ดีหน่อยครับ นาโนก็มาแขวนตรงนี้ พอถึงเวลาคุณจะไปอาบน้ำคุณจะไปขึ้นยอดใดๆก็แล้วแต่คุณก็ปลดเอาเฉพาะนาโนสะพายขึ้นไป นี่คือก็เป็นข้อดีของเขานะ เพราะว่าไอ้ Atmos เนี่ยมันไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยครับ ซิปตรงนี้เขาก็ไม่ให้หัวซิปมาเนี่ยเขาทำปิดมาแล้ว คือบอกง่ายคือคุณอย่ามายุ่งแค่นั้นแหละ ซื้อกระเป๋าอย่างเดียวตรงนี้คุณไม่ต้องยุ่งนะ ให้เป็นเรื่องของเขาไป อ่ะ มีรูออกของถุงน้ำเหมือนกันนะครับ ก็ ก็เหมือนกันเนี่ย ออกมาได้นะครับ โอเค เราไปต่อนะครับ มีช่องตรงนี้ด้วยนะครับ ช่องตรงนี้ก็คือถ้าเดาไม่ผิดนะ ไม่ได้เดาผิดอะผมเปิดมาดูก่อนอยู่แล้ว มันเป็นที่เก็บ อ่ะ ย้อนอีกที ปึ้ง มันจะลกๆลูกตานี่นะทุกคน โอ้ย อ่ะฝาข้างบนนี่ดึงออกมาปุ๊บเจอ rain cover rain cover นี้เป็นสีดำนะครับอย่าลืมให้ดูนะของ Osprey นี่เป็นสีเขียวมะนาวเดี๋ยวเราให้ดูแยกแล้วกันอันนี้เป็นสีดำแล้วก็จะเป็นตาเกเกอรี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเกเกอรี่แบรนด์เดียวนะที่ทำแบบ rain cover ไม่เหมือนกันนะสักหมายถึงว่าสมมติสีนี้ใช่ไหมก็จะเป็น rain cover สีนี้ บางทีใบสีแดงก็เป็น rain cover สีแดงแต่ว่าถ้าเป็น Osprey เนี่ย สีอะไรก็แล้วแต่รุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับสีเขียวมะนาวทั้งแบรนด์ทุกรุ่นยกเว้นคุณไปซื้อแยก โอเค ผมไปต่อ เปิดล่างเปิดหน้านะครับเปิดบนนะครับผม นี่ เรามาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับก็คือ ที่ใส่ขวดน้ำนะครับ อันเนี้ยนะครับคือถ้าใครไม่ใส่ก็เก็บเข้าไปได้ถ้าใครใช้ คุณดึงออกมามันจะเป็นถุงแบบนี้ มันก็จะมีความห้อยตรงเตงนิดนึงแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยดึงขวดน้ำหรือเก็บ จากแนวทะแยงได้เพราะว่าถ้าปกติก็มีให้ แต่แต่ปกติคือใส่แนวตรงก็มีให้แต่อธิบายก่อนนะแนวตรงเนี่ยครับใส่ง่ายแต่ดึงออกยากถูกไหมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครมันผมยังไม่เห็นใครทำได้เลยที่สะพายเป้ไปด้วยแล้วดึงอย่างเงี้ยออกมามันดึงไม่ได้มันดึงยากนะแต่พอมันอยู่ในแนวด้านข้างเงี้ยมันดึงง่ายกว่าซึ่งวิธีดึงก็ เดี๋ยวบอกก็แล้วกันคือง่ายๆปกติเราจะดึงอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยครับสมมติอยู่ฝั่งขวาคุณจับอย่างนี้แล้วคุณใช้มือซ้ายลอดมาแล้วดึงอย่างนี้นะคุณดูตามผมยอดมายอดเลยลอดมาแล้วดึงมันจะง่ายกว่านะครับอันนี้อธิบายว่าเวลาขวดน้ำเนี่ยดึงจากแนวทะแยงต้องดึงยังไงมันดึงง่ายกว่าไม่ต้องปลดเป้มันดึงได้เลยโอเค มาถึงด้านหลังตรงนี้ครับมันจะเป็นตะข่ายแบบนี้ คือผมดูแล้วมันแข็งแรงกว่าซูลูนะครับแต่มันบอกตรงๆจับแล้วมันไม่เด้งเหมือนของ Atmos แต่ถ้าใครเคยใช้ Atmos รุ่นเก่าอะครับรุ่นเก่าก็จะเป็นรุ่นปัจจุบันตรงเนี้ยตะข่ายมันจะเหมือนกันนะคือมันจะมีความผ้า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  แล้วก็คือถ้าเป็น Atmos นะตะข่ายจะถี่แต่อันเนี้ยตะข่ายจะไม่ถี่เท่านะครับ อ่ะมาถึงอันนี้มันเริ่มต่างกันแล้วอ่ะมีนกหวีดเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงสายสะพายเนี่ยมันไม่มีตีนตุ๊กแกที่เอาไว้ดึงเข้าดึงออกเหมือน Atmos แต่ตรงเอวเนี่ยมีสามารถ ดึงเข้าดึงออกได้เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีเสียงอยู่ เสียงไม่มีนะตอนนี้ นี่ครับ อย่างนี้ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับก็ผมว่าออกมาดีแก้ปัญหาบางคนแบบเอวเล็กหรือไม่บางคนแบบมีเนื้อพุงเยอะก็ยื่นมันออกมาซะกรณีที่มันติดแล้วมันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับกระเป๋าสองข้างมีเหมือนกันนะครับเนาะจุดต่างก็คือตรงนี้ ไอ้เจ้านี่พับเก็บเข้าไปได้ยัดแนวทะแยงได้นะครับผม เปิดด้านล่างได้เหมือนกัน ที่ ที่เก็บไม้เทคเดี๋ยวผมขอรูดก่อน เดี๋ยวขอคลิป ขออีกคลิปหนึ่งเพิ่มนะ เพราะว่ายังไม่ได้พูดถึงที่ใส่ขวดน้ำเราเอาไปประกอบกันแล้วกันนะ
ที่เก็บไม้เทคนะครับของบอโตโร่เนี่ยก็จะ standard เลยจะอยู่ตรงนี้นะครับจ่ายเจ้าสายยางๆตรงนี้นะครับก็ให้มา สองฝั่งเช่นกัน นะครับเช่นเดียวกับ Osprey Atmos แต่ว่าเขาก็จะเพิ่มเนาะ Osprey Atmos เขาจะมีตรงด้านข้างที่แบบช่วยเหลือตัวเองได้แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีอยู่ด้านหลังนั่นแหละครับคุณก็เลือกเอาแล้วกันว่าแบบอ่ะคุณอาจจะปลดเป้ก็ได้อาจจะเสียพลังงานนิดนึงหรือให้เพื่อนหยิบให้ก็ได้นี่ก็แล้วแต่ทุกๆคนนี่ก็คือความต่างแล้วก็มีบางจุดที่เหมือนแต่ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะครับที่ต่าง คือผมได้ลองสะพายทั้งสองตัวแล้วครับมันก็คนละ feel กันแต่ว่าอธิบายตรงนี้มันไม่เข้าใจบางคนก็ อาจจะใช้คลิปนี้ช่วยตัดสินใจก็ได้หรือว่าถ้าสะดวกผมแนะนำก็คือมาลองดีกว่าเพราะบางคนแบบมีในใจมาเป็นอ่ะ A แต่สุดท้ายได้ B กลับบ้านไปนี่ก็แล้วแต่บุคคล นะครับ ระบบหลังตรงนี้มาดูแรงดีดกันนะครับ ก็แฟนเกเกอรี่ก็อย่าว่ากันนะครับก็รีวิวตามที่เห็นครับแฟน Osprey ก็อย่าว่ากันเหมือนกันผมก็รีวิวตามที่ผมเห็นแล้วก็ขายทุกวันนี้นะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าเป็นบอโตโร่นะเมื่อก่อนตรงนี้มันจะขยับได้แบบสามร้อยหกสิบกึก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 แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วไหล่ก็ยังคงขยับได้อิสระอยู่ครับผม นะครับตะข่ายเป็นแบบนี้นะครับการปรับหลังก็จะใช้เป็นระบบคลาสสิกของเขาเหมือนเดิมก็คือเป็นฟองน้ำตรงนี้แล้วก็ดึงดึงเข้าดึงออกเพิ่มความสูงความสั้นของหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นหลัง เอส เอ็ม เอ็ม ดี เหมือนกันนะครับก็จะได้ตั้งแต่เออเดี๋ยวดูก่อนนะ สิบห้าถึงสิบเก้านะครับใครหลัง สิบห้าถึงสิบเก้า นิ้วนะก็ใช้ เอส เอ็ม เอ็ม ดี ได้น้ำหนักกระเป๋าอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เหมือนกันตัวนี้เนี่ยคือเขาระบุว่ามันแบกได้ก็ประมาณ สิบ โลถึง ยี่สิบจุดสี่จุดห้า กิโลประมาณนี้แต่ผมคิดว่าอันนั้นมันคงจะเป็นสเปคของที่เขาออกแบบมาแต่ว่าก็คืออย่างที่เพื่อนๆรู้บางที ห้าสิบ ก็แบกกัน ยี่สิบสาม โลอันนี้ หกสิบห้า ครับก็ผมคิดว่าแม็กมันก็น่าจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลพอๆกันกับ Atmos นะครับแต่ว่าค่าเฉลี่ยในไทยไม่แน่ใจผมว่าประมาณแบบถ้าใบแบบนี้ก็บางคนก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม โลไหมครับในแล้วแต่บุคคลเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Gregory KATMAI หกสิบห้า ลิตรนะครับ นี่ครับมาประชันหน้ากันแล้วทั้งสองตัวนะเดี๋ยวพูดเรื่องน้ำหนักอีกทีนึงน้ำหนักมันจะ ใช้คำว่าเท่ากันแล้วกันนะคือมัน สองจุดหนึ่ง ทั้งคู่แต่มีเศษนิดๆแต่ว่าห่างกันแบบนี้เดียวก็เลยตีเป็นว่ามันน้ำหนักเท่ากัน สองจุดหนึ่ง ความจุ หกสิบห้า ลิตรเท่ากันหลังเนี่ยเฉียดกันตัวเนี้ยมันไปได้ถึง ยี่สิบจุดห้า นิ้วตัวเนี้ย สิบเก้า นิ้วอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันโดยรายละเอียดก่อนจะซื้ออีกทีแล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องราคานะครับใบนี้นะครับนี่สีดำใบนี้ Gregory KATMai นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทส่วนตัวนี้นะครับ Osprey Atmos อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับผมก็ห่างกันก็หลักพันอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าคุณชอบ ใบไหน หรือใครได้มาลองแล้วคุณตัดสินใจใบไหนก็แล้วแต่ความชอบแต่ผมคิดว่ามันก็ดีกันคนละแบบ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันนะครับเนาะ ชอบใบไหนก็ไปใบนั้นแล้วกันนะ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการที่ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกับผมด้วยตาของตัวเองนะ อาจจะบางคนอาจจะผ่านวิดีโอ ใครผ่านมาหน้าร้านก็เข้ามาดูย้ำกันอีกทีได้นะครับ ขอสรุปแบบสั้นๆเนาะ ถ้าใครเนี่ย ชอบ Osprey Atmos หกสิบห้า นะครับ ตัวที่เราได้รีวิวกันไปเนี่ยครับ ใครชอบในความที่ว่าตัวที่รัดสะโพกเนี่ยดิบดี รัดแน่นๆนะครับ ก็ ติดใจทางนี้เป็นตะข่ายที่เขารุ่นยอดนิยมอยู่แล้ว ก็ตัดสินใจแล้วก็ซื้อกันไปก็แล้วกัน คือไม่สามารถจะบอกได้นะว่าไหนดีกว่าหรือไม่ดี เอาเป็นว่าใครชอบแบบไหนไปแบบนั้นแล้วกัน ส่วนใครที่ยังคงชอบระบบ support หรือว่าตัวกระเป๋าเสริมที่สามารถใส่เข้าไปด้านในได้ของ Katmai หรือใครยังติดใจระบบที่เปิดหน้ากว้างๆ แล้วก็ตัวติดกระเป๋าเสริมที่ตัว Katmai เนี่ยได้มาจากบอโตโร่ ใครชอบแนวนี้ยังติดใจการที่เอาซูลูกับบอโตโร่มารวมกันไป Katmai ก็ได้ครับ เป็นตาข่ายที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาพัฒนาแล้วนะ การรวมกันของกระเป๋าทั้งสองรุ่นเลยนะ ทั้งซูลูทั้งบอโตโร่ออกมาเป็น Katmai หกสิบห้า ลิตรตัวนี้ ใครที่ติดใจในแบรนด์เกเกอรี่ ก็ใช้ Katmai ได้ คือมันเป็นรุ่นท็อปทั้งคู่ แต่ว่าท็อปในฝั่งของตะข่ายนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าทั้ง Osprey แล้วก็เกเกอรี่เขาก็จะมีรุ่นท็อปเหมือนกัน ตัวเนี้ยเป็นท็อปฝั่งตะข่ายของทั้งสองตัวเนาะ เอาเป็นว่าใครชอบแบรนด์ไหนลองสะพายแล้วชอบ support แบบนี้ชอบ feel แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ใครชอบใบไหนก็เลือกใบนั้นแล้วกัน เพราะคิดว่าทั้งสองตัวประกันก็ดี การสะพายก็ดี รีวิวก็ดีจากหลายๆคนจากปากต่อปาก บางคนอาจจะไปเห็นแล้วตามป่าไม่เคยลองสะพายก็มาที่ร้านก็ได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปเนี่ยอาจจะช่วยให้เห็นได้ชัดขึ้น เพราะบางทีมาที่ร้านเราก็ไม่ได้หยิบทั้งสองใบมาเปรียบเทียบกัน เพราะบางคนมีในใจมาอยู่แล้ว เราก็จะอธิบายในแบรนด์นั้นให้กระจ่าง ก่อนจะจากกันนะ ขอฝากช่องของเราไว้ด้วย The Puffin House Channel ก็พยายามจะลงให้ถี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของเรา หรือว่า คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เราอ่านเราตอบหมดนะครับ อาจจะมีตกหล่นบ้างต้องขออภัยด้วย หรืออยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆ อยากให้ทำคลิปแบบไหน เป็นเสริมความรู้สาระหรืออะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย เราก็ยินดีพร้อมรับฟังเสมอนะครับ ฝากช่องทางการติดต่ออื่นๆด้วยก็คือ Facebook Line Instagram นะครับ แล้วก็ TikTok แต่ว่าช่วงนี้ TikTok ก็ ไม่รู้ไปไหนนะครับ ก็โดนแบนไปก็เดี๋ยวพยายามจะสมัครใหม่ไม่เป็นไรครับ ไม่ท้อนะครับ ทุกคนไม่ท้อผมก็ไม่ท้อนะครับ วันนี้ กิจจนะใน Puffin House ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ